สามบ้านที่คุณเคยเห็นในเกม Minecraft part ที่หนึ่ง บ้านแรกก็เปิดมาด้วยบ้าน noob ที่อยู่เป็นบ้านดินนะมันก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่กล่องโต๊ะครับ เตาเผาแล้วก็เตียงแค่นี้แหละ แล้วก็ออกไปก่อนดีกว่านะ แล้วก็จะมีบ้านต่อมานั่นก็คือบ้าน professional ซึ่งมันก็จะเป็นบ้านเพชรบอกเลยว่าแต่ก่อนผมก็เคยทำแบบนี้นะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แต่ว่าช่วงหลังก็ไม่ได้ทำแล้วเพราะว่ามันดูปัญญาอ่อนมากเลย
มันยอดมาก
แล้วก็จะมีเตียงนุ่มๆอยู่ตรงนี้นะ ก็เหมาะกับการนอนมากเลยอ่ะ แล้วก็ ผมก็ทำให้มันเป็นแบบมีความแบบ modern modern แต่ว่าทำได้แค่นี้แต่ว่าเพราะว่าเวลามันมีน้อย
Nope.
ก็ตามมาติดๆเลยก็คือบ้านแฮกเกอร์บ้านสุดท้ายของเราซึ่งเดี๋ยวบ้าน God กับบ้าน evil เดี๋ยวไว้ที่หลังนะ ซึ่งก็จะมี Ender Chest มีอ่าเตาเผามีนี่นะ แล้วก็มีห้องลับด้วยนะ ก็บอกเลยโคตรดีแล้วก็มันจะมีห้องลับ ซึ่งมันจะมีของลับอยู่ในนี้ เดี๋ยวขอปิดแป๊บนึงนะ กระโดดปิด เออนั่นแหละ แล้วก็มันจะมีคอมอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนพวก dark วง dark web อะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนรู้จักกันนะก็เคยนั่งกินส้มตำโจโจ้ตอนเที่ยงคืน ใช่ แล้วก็ซึ่งมันก็จะมีตรงนี้ด้วย ซึ่งเอาไว้ปีนมันจะเป็นทางลับอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบบอกเลยโคตรแจ่ม ซึ่งมันก็เหมือนกับทางหนีอะไรมั้งนะ มันก็เหมือนทางกับทางหนีแหละ แล้วก็จะมาตรงนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นประมาณ บ้าน God กับบ้านซาตานเอาไว้คลิปหน้านะครับ